นิทานชาดก เรื่องพ่อค้าโลภมาก ณ เมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์ในชาติหนึ่งได้บังเกิดเป็นพ่อค้าผู้มีปัญญา เขาเป็นผู้นำคณะพ่อค้าจากถิ่นต่างๆ จำนวน ห้าร้อย คน พร้อมเกวียนสินค้า ห้าร้อย เล่ม ออกเดินทางค้าขายสู่เมืองไกล ระหว่างทาง ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย ทำให้พวกเขาหลงเข้าสู่ถิ่นกันดาร ผืนแผ่นดินแตกระแหง ต้นไม้ไม่มี น้ำไม่มี แต่แล้วความหวังก็ปรากฏขึ้น ต้นไทรใหญ่ ใหญ่มาก จนร่มเงาเพียงต้นเดียว ปกคลุมพ่อค้า ห้าร้อย คนได้ทั่วถึง พวกเขาต่างดีใจ ปลดโคออกจากเกวียน พักผ่อนใต้ร่มไม้อย่างสำราญ ใต้ต้นไทรนั้นมีพญานาคผู้เร้นกายอยู่ เห็นความเหน็ดเหนื่อยของพ่อค้าก็เกิดเมตตาดลบันดาลให้พวกเขาได้พบกับสิ่งมหัศจรรย์ เมื่อพวกพ่อค้าตัดกิ่งไทรทางทิศตะวันออก น้ำสะอาดไหลออกมาไม่ขาดสาย ตัดทางทิศใต้ ผลไม้หวานสุกนานาชนิดหลั่งไหลมาไม่หยุด ตัดทางทิศตะวันตก หญิงสาวผู้สวยงามก็มาปรนนิบัติพวกเขา เหลือแต่เพียงพระโพธิสัตว์เท่านั้นที่ไม่ข้องเกี่ยวในสิ่งเหล่านี้ พวกพ่อค้าผู้โลภเริ่มพูดกันว่า
แค่ตัดกิ่งไม้ก็มีของวิเศษออกมาได้ขนาดนี้ ถ้าเราตัดทั้งต้นจะได้มากขนาดไหนกันนะ
พระโพธิสัตว์กล่าวเตือนด้วยปัญญา
พวกเรามาอาศัยร่มไม้ยังได้รับทรัพย์กลับไปอีก เหตุใดจึงคิดตอบแทนคุณด้วยการทำลาย
แต่ไม่มีใครฟัง พวกพ่อค้าต่างพากันช่วยกันขุดโค่นต้นไทรอย่างไม่ลืมหูลืมตา จนในที่สุด พญานาคโกรธเกรี้ยวด้วยความเสียใจ สั่งเหล่าบริวารของตนฆ่าพ่อค้าทั้งหมดจนสิ้น เหลือไว้เพียงผู้เดียว คือพ่อค้าผู้มีศีลธรรม สุดท้ายทรัพย์สมบัติมหาศาลจึงตกเป็นของพระโพธิสัตว์เพียงผู้เดียว นิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมาก ลาภหาย ความไม่รู้จักพอนำไปสู่หายนะ ดั่งพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า พยมันตระโตชาตัง ตังชโน นาวพุชติ คนโลภไม่รู้ทันว่า ความโลภนั้นเป็นภัยที่เกิดขึ้นจากภายในตนเอง